ป๊าดเบิ่งเห็ดผึ้งน้ำอ้อยดอกนี้
โอ้ย ยังจังหนาคักหนาแน่แท้
อุ้ยดอกแบบนี้เนาะสาวเปีย
โอ้ยงามขนาดเลย ออนซ้อนไม่ไหว
ถ้าได้จะรุ่นนี้เลยนะ เอาดอกนี้ก่อน เบิ่งแต่ละดอกเด้อพี่น้อง ตอนที่เดิมเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ยืนรอเราตีนี่ คนขับผ่านไปผ่านมาจนว่า เนี่ยขณะที่บ่าวสาวเปียเก็บก็ <coughs> ยังได้ดีคำเลย แบบนี้แหละกำลังแสบเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เป็นหมู่เป็นหมู่เลยเด้อพี่น้อง นั่งใส่อยู่ห่มเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะหลายหลาย
ถ้าจะออกเป็นเงาขนาดนี้ อุ้ยดอกสวยมาก ดอกงามๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ได้แต่รุ่นนี้นะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 30 แล้วนะครับ เดือนกรกฎาคมปีพศ 2566 ครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าครับ หมายป่าวันนี้ก็หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลไร่ขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อวานบ่าวไทยหมานมากเลยครับบ่าวไทยกับสาวเปียในมวยขนาดเห็ดหนังแร่หมู่แบบใหญ่เลยครับ ก็หมานๆที่หมานๆเลยก็จะเป็นเห็ดก่อแดงครับผมเห็ดหลังแร่เห็ดผึ้งเห็ดดอกเห็ดดินเนี่ยนะครับหมานสารพัดเห็ดครับเมื่อวานเต็มสองตาอยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า ไปครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดหน้าหวานเนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังแร่ครับ ดอกแรกของวันเลย โอ้ยมันจะดอกงามๆเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ได้แต่รุ่นนี้นะทุกคน
เมื่อวานในสาวเปียตัดในดิน มี FC มาบอกว่าทำไมไม่ดึงขึ้นมาตัดเนาะ
มันจะดอกงามๆเลยเนาะ
ค่ะ กำลังขึ้นมาได้ตรงนี้เมื่อวานสาวเปียมาดูยังไม่ค่อยมีเนาะ
ก่อแดงเนาะ
ค่ะ
ดอกแรกของวัน
ไม่ใช่เห็ดแดงหนา
เอาไม่ใช่เหรอ เอาเห็ดแดงพี่น้องเอ้ย เห็ดแดงหนาครับ อุ้ยดอกสวยมาก ดอกจูมสองดอกครับ เห็ดหลังแร่ ผึ้งขาลายครับ แมลงกินเนาะ
ค่ะ
ก่อแดงเนาะ
ค่ะ
รอบนี้ไม่ผิดครับ ดอกจูมๆเลย เห็ดผึ้งดำครับ ปาดเบิ่งแน่พี่น้อง เห็ดหลังแร่
มดก็หลายหลาย
ถ้าจะออกเป็นเงาขนาดนี้
สาวเปียกลัวมดกัด
เอาอันนี้ออกไปหน่อย ก้านไม้อะไรเนี่ย มดอะไรอะ
ไม่รู้
มดคันบ่
เป็นตากัดเจ็บสาวเปียว่ะ มองดู ดากยาวๆ
มีจะดอกสวยๆเลยเด้อครับ ตรงนี้ <coughs> ดอกพอดีงามเลยครับนี่รุ่นนี้นี่ โอ้สองจูมเลยเด้อ เป็นหมู่เลยเด้อพี่น้องเห็ดหลังแร่ตรงนี้ มันจะดอกพอดีงามเนาะ
ค่ะ กำลังพอดีกินเลยค่ะ ดอกเท่านี้
ดอกละคำเนาะ
ขาดต้นดอกละคำ
เมื่อวานสาวเปียก็เอาไปแกงเนาะ
ค่ะ
แกงรวมกับเห็ดก่อแดงกับเห็ดละโงกเนาะ
ค่ะ
เห็ดละโงกก็ได้พอกระเทินครับ สาวเปียก็ไม่ได้เก็บ ถ้าได้สักครึ่งโลก็จะทำถุงเก็บไว้เนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีเป็นเห็ดดินเห็ดผึ้งเนาะ
ค่ะ
ดอกหนึ่งครับ
ตรงลุกเนาะ เก็บเร็วไม่ได้ค่ะ
ปาด เป็นหมู่เป็นหมู่เลยเด้อพี่น้อง นั่งใส่อยู่ห่มเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ เมื่อวานสาวเปียมาตรงนี้เนี่ยมองเห็นยังเล็กอยู่ สาวเปียเลยไม่เขี่ยเนาะ เมื่อวานไม่เก็บ
เมื่อวานสาวเปียเห็นว่ามันเล็กครับเลยไม่เก็บ
วันนี้ก็ เลือกเอาค่ะ
เนี่ยแล้วก็เก็บดอกนั้นมาแล้วก็ตัดก่อนเนาะสาวเปียพอก่อน
นี่บอก
เก็บดอกนั้นมา มันถ่ายเร็วไม่ได้ครับทุกคนลุก ยังไม่ได้ลุกไปไหนเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
นั่งใส่อยู่เวิ้งเดียวครับ เห็ด หลังแร่เนี่ยเวลาออกอย่างที่บ่าวไทยบอกว่าออกหมู่ใหญ่ครับ ยิ่งถ้าเกิดไปเจอห่มที่เขายังไม่เขี่ยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไม่ทนเก็บครับ
ออกหลายเด้
เบิ้งจะละครับแต่ละดอก ดอกพอดีงามพอดีแกงเลยเด้อ เต็มมือเลยเอา เมื่อวานฝนก็ตกทั้งคืนเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ที่บ้านก็ตกหนักที่ป่าก็ตกหนัก เห็ดแล้วจะออกคักเนาะ
ออกแล้วเห็นไหมเมื่อวานสาวเปียมาตรงนี้ยังไม่โตอยู่ วันนี้มาโตค่ะ
วันนี้โตเนาะ อย่างว่าแล้วมีทั้งแดดทั้งฝนครับ ดอกหนึ่งครับ ละโงกเหลืองครับสองจูมเนาะ
ค่ะ
จูมพอดีคำเลย แบบนี้แหละกำลังแสบเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดีบ่าวไทยแวะมาตรงนี้ปกติบ่าวไทยไม่เดินมาเด้อตรงนี้ กำลังจะไปเอารถเรียกสาวเปียกลับมา ข้างทางเลยที่เดิมเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ยืนรอเราตีนี่ คนขับผ่านไปผ่านมาจนว่าเนาะ
ค่ะ
รอยรถนี่โอ้ยบ่แม่นงานวัด นะสาวเปีย เนี่ยแหละลอกแบบนี้นะค่อยสะอาดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจะอาจจะช้าหน่อยเนาะแต่ว่าสะอาด สองจูมครับ ข้างทางอีหลีเด้อพี่น้อง เนี่ยขณะที่บ่าวสาวเปียเก็บก็ <coughs> ยังได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงรถอยู่เนาะ
ค่ะ คนนี่ก็หลายเนาะ
คนร้ายหลายครับ นู้นเด้อ สองจูมครับ จูมพอดีงามเนาะ
ค่ะ
สองจูมครับ สังเกตดีๆนะครับทุกคนเห็ดหลังแร่แต่ละที่จะสีไม่เหมือนกันเนาะ
บางที่ก็สีม่วง บางที่ก็สีเขียว บางที่ก็เป็นสีอ่อนๆแนวนี้เนาะ
เห็ดปวกดอกเดียวครับ เพราะว่าอยู่ดอกเดียวเนาะ เห็ดปวกจิกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
หมูนะครับเห็ดหลังแร่ ดอกนี้ดอกแฝดเนาะ ดอกน่าจะหลุด มีแต่ดอกพอดีงามเลยเด้อครับ ดอกเหลือตาเขาครับเขาเขี่ยไม่หมด บ่าวไทยกับสาวเปียมาเก็บงาน สองดอกครับ บึ้งแต่ละดอกเด้อพี่น้อง โซนคัก มันจะดอกงามๆเลย สองดอกครับ เบิ้งทีละครับ เจอเดี๋ยวเป็นหมู่เป็นหมู่เลยเอาดอกนี้ก่อน ถ้าฝนไม่ตกนะจะสวยกว่านี้เนาะ
ค่ะ
เมื่อวานฝนตกทั้งวันครับตกหนักด้วย
นี่ดอกนี้จะมันงามสีก็สีม่วง
น่าเห็ดดังแรกเนี่ยครับทุกคนสวย เห็ดแดงหนาครับ เห็ดหลังแร่ครับ อุ้ยดอกแบบนี้เนาะสาวเปีย
โอ้ยงามขนาดเลย ออนซ้อนไม่ไหว
ถ้าได้จะรุ่นนี้เลยนะพี่น้อง คักขนาด เห็ดปวกครับ ถ้าเจอที่ละดอกจะเจอบ่อยๆก็ยังใครนะสาวเปีย
ขาดได้แกงอยู่เด้อ มีแต่ดอกงาม
ดอกหนึ่งครับ ปาดเบิ่งเห็ดพึ่งน้ำอ้อยดอกนี้
โอ้ย ยังจังหนาคักหนาแน่แท้
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับมาดูยอดได้ยอดมาของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ อลังการคือเก่าครับทุกคนไม่ได้เลี้ยงเห็ดเลยนะครับเก็บยังไงเป็นแบบนั้นเลย เห็ดยอดได้ยอดหมาวันนี้ที่บ่าวไทยกับสาวเปียได้ก็จะเป็นเห็ดหลังแร่เลยนะครับเห็ดหลังแร่เนี่ยคือได้ส่วนใหญ่หมานสุดๆเลยครับ คือจะหลายเป็นเห็ดหลังแร่เห็ดหน้าแหล่เลยครับแล้วก็เห็ดละโงกครับประมาณ 6-7 จูมครับแล้วก็เห็ดขาวดินเห็ดแดงเล็กเห็ดแดงหนาเห็ดหน้าหวานครับทุกคนก็เห็ดบวกก็ได้ 2-3 ดอกครับก็หมานอยู่ครับทุกคนวันนี้ยอดได้ยอดหมาน บ่าวไทยกับสาวเปียก็ยังไม่ทันได้เลือกหาเห็ดหรอกนะครับทุกคนก็จะหาเห็ดต่อแต่ว่า ได้ประมาณ10 นาทีแล้วคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยคุยกันว่า จะถ่ายคลิปนึง ถ่ายตอนหนึ่งไปลงช่องตะลอนหาเห็ดก็ พ่อแม่พี่น้องคนไหนดูยังไม่จุใจดูยังไม่เต็มอิ่มก็ฝากไปติดตามรับชมช่องตะลอนหาเห็ดด้วยนะครับทุกคนเป็นช่องใหม่ของบ่าวไทยกับสาวเปียนะครับชื่อช่องว่าตะลอนหาเห็ด Channel ครับทุกคนก็เข้ามาหน้าโปรไฟล์ของบ่าวไทยกับสาวเปียนะครับบ่าวไทยกับสาวเปียก็ แปะหน้าลิงก์ไว้อยู่ครับทุกคนก็เป็นรูปบ่าวไทยกับสาวเปียคือเก่านะครับรูปโปรไฟล์เดิมแต่ว่าชื่อช่องก็ตะลอนหาเห็ด Channel พ่อแม่พี่น้องคนไหนเข้ามาก็น่าจะเห็นเลยละครับก็กดเข้าไปดูครับบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะไปลงในช่องนั้นด้วย ก็อย่างที่บอกครับถ้าเกิดช่วงไหนเห็ดเยอะๆบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะลงทั้ง2ช่องเลยนะครับทั้งช่องบ่าวเดินป่ากับบ่าวไทยแล้วก็ตะลอนหาเห็ด Channel ครับทุกคนลง2ช่องเลยเพราะว่าบ่าวไทยกับสาวเปียทำช่องใหม่ด้วยก็ผลงานวันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับทุกคนหมาสารพัดเห็ดดอกเห็ดดินเลยครับเต็มตะกร้าอยู่ครับ เอาละครับทุกคนคลิปผมนี้ก็เป็นคลิปของวันที่30นะครับเดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2566นะครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาวันนี้ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่พวกผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ